เข้าไหม
ไหวปะล่ะ สวย เตะป้อมปะ โอ เคถอยเลย เฮ้ย สวนได้สวนได้สวนได้
โอ้แล้วมันหลบด้วย แล้วแม่งวิ่งหลบพอดี
ไอ้สัตว์ น่าจะมีอันติละ
กดสมัยไม่ถึง นี่กลับมาทำไมไม่อายบ้านนาเรานวลน้อง
ก็โดนกูขยี้สักขนาดนั้นมันจะไม่เดินกูไม่รู้จะพูดยังไงละ แต่ถ้าจะเข้าก็
เฮ้ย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 
มึงก็ได้อีสานแล้วก็เดินออก
รอสักครู่นะฮะเฮ้ย
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ซีรีส์ยังไม่มาเลยซีรีส์
รอ
มึงก็ได้สัตว์แล้วก็เดินออก
ไอ้สัตว์ซีรีส์ไอ้กูรู้เก็บไว้ไอ้เหี้ย
งามถูกต้องมาควรแล้วมังกรก็เกิดพอดี
เฮ้ยได้อยู่
แม่
ไปดัน
ฉันรู้
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับผมขอฝากรบกวนเพื่อนๆนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปของผมนะครับผมกดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมเพื่อที่ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ
แต่ผมต้องไปนั่งเล่นข้างล่างข้างล่างไม่ร้อน
พี่
สรุปแพ้สองต่อหรือไงแพ้หรือชนะ
ชนะ แพ้ไปสอง
เอ้ยชนะดิชนะเพราะอีกฝ่ายเรียมอนธนากาศตาต่อไปอยู่ที่อีกฝ่าย
แพ้สองตาพี่
ตอนนั้นก็เกือบแพ้ถ้ากลัวเกมไม่เกิดอะ เทรนไป เทรนมวย เสี่ยงดีกว่าต้นเกม
ขยันดันดีนะ เคนอยู่กับกูปะวะ
เทรนอยู่ปูล่างอะระวังไว้
อืม เคนมาแล้ว
เป็นโค้ช
อ้าว อยู่ดีๆก็แฟดมา
จะเอาไง สวนได้ปะสวยถอยเลยถอยเลยถอย เฮ้ย
โอ้เอ็กซ์คิวโล่ไม่ทันขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุ้มแล้ว เฮ้ยลึกไป
ดูเลือดแรงนะมึงอ่ะ เข้าไหม
ไหวปะล่ะ สวย เตะป้อมปะ
ไม่ไหวเคนเข้าเคนอยู่เคนอยู่บนโอเคได้งั้นได้เพจ
เนี่ยมี ได้เหรอวะตายไปน่ะ
ได้เคนอุ้ยทวิตเกือบตาย ถ้าเลี้ยวหน้าแปะดาบโดนทวิตตาย
โอเคถอยเลย เฮ้ย สวนได้สวนได้สวนได้
โอ้แล้วมันหลบด้วย แล้วแม่งวิ่งหลบพอดี
อะไร ผมอยู่
ลิงหาย
ตอนเนี้ยคือผมไปฝึกหัดยาวเมื่อคืนนะ ผมสไลด์ข้ามหลุมกบกับไก่ไม่เป็นละ
เป็นไง อ้าว
เชี่ย
ยากอยู่นะงั้นนะ
แต่ก่อนทำได้หมด
เหนื่อยนะ ปกติจิ้มแล้วพุ่งใช่ไหม
แต่ก่อนทำได้หมด
อยู่
ไอ้เนี่ยแต่ก่อนผมทำได้หมดแล้ว
เลนไปก็ได้เดี๋ยวเอาคนเดียว แต่ว่าถ้ามันมามันก็มา
อ่า
เปิดชนป้อมเฟิร์สบนเฮ้ยล่าง อยู่ชนกลางดีวะ
เพิ่งเริ่มตีเลย
เราปล่อยทิ้งละ นี่ต้องเป็นใครวะฮะ มึงเปรี้ยวตีนเกินไปละ
เหี้ยแล้วผมแฟด
ทวิตมันห้าวเกิน
อู้หูเอาเพลง สัตว์
ช็อตเมื่อกี้ไม่ได้กะอย่าแฟดมาลัดทวิตเพื่อนเลยนะแต่แบบมันแฟดมาลัดทวิตมันเดินมาตรงนี้พอดี
อืม ได้ปะไม่ได้
เป็นมา
ไปถอยเลย ฝั่งเราตีใกล้กี่ตัว
ปกติ ไปไม่ได้อะแต่ดันให้หน่อย
ไม่
ถ้ามันโดดโดดออกเลย
สวย
ลิงมันอันติไปแล้ว
เอาได้ปะป้อมนะเอาป้อมนะไม่ใช่คนนะ มีรูนป้อมอยู่นี่ โอเคกูตายแล้ว
เป็นแฟด ดูแค่กับลิงพี่
ไป
อือฮึ ลิงกลับบ้านอะ
แม่งแบบว่าไม่กากกันบ้านเลย
กลับดีกว่ามันเยอะ
โดนเลยบัตตีตาย
เฮ้ยใจเย็น
โอ้ดูเราดีๆนะเผื่อเคนมา
อ่ะมีโยมู วิ่งไวอยู่ สวยอะโอ
โอ้โหอร่อยอร่อยไอ้เหี้ย14ไอ้สัตว์ น่าจะมีอันติละ
อืม กดสมัยไม่ถึง นี่กลับมาทำไมไม่อายบ้านนาเหรอนวลน้อง
กูจะทอนเมลกับมึงจริงๆนะไอ้เหี้ยลิง เดี๋ยว จะเกินมึงจะเกินกูไปละ
จริงทวิตไปเล่นห้าวจริงยอมรับเลยแบบว่าห้าวกว่าพี่อีก เป็นตัวที่ตีไกลที่สุดในเกมแต่เอาหน้ามาจุ่มอ่ะ
ระหว่างมอทอรีไมเนอร์กับ
ทอนเมลก็ได้ แต่ว่าถ้าเล่นแรงก็เอาไอ้นั่นไปมาท่อ
มันจะมีแทงไหมมีโอเค
ออกมานี่
มันจะเอาร่างฟ้าให้ได้
โอเคต้องถอยก่อนเดี๋ยวทวิตยิงแตก ขออนุญาตไปเก็บฮันนี่ฟูดแป๊บนึงนะฮะทีม เอาเว้ยอย่าโอกมาเว้ยเพลงมา เฮ้ยไอ้เหี้ยโต๊ดฟ้อง อ้าว
ปืนมันดูดเลือด เป็นเกิด
รีเปล่า
ตะกี้ ตะกี้อะพี่ไม่น่ากลับเข้ามาเลยแม่งได้เลือดเด้งขึ้นมาจากการฆ่าพี่อ่ะ
โดดเข้าไปแล้วโดนไอ้นั่นโดนฟองก็จะเข้าไปช่วยป่าให้นาทีนึง
ก็เลยเรียกผมแฟดหลบสองสกิลอ่ะ
ไปช่วยไม่ได้นะ
ทั้งทองทั้งติดแม่ง
ตายแล้วน่ะเฮ้ยมันสมัยพลาด
เอาขึ้นมาทำไมวะ
อ้าวโดนดีครับ
โอ้โหสวยงามแต่ไงวะมันมีสมัย นะเว้ย
มันสมัย พลาด
What the fuck What the fuck
ไว้หลุมไก่นี่น่าจะง่ายสุด
แลกเลนไหมครับ
ง่ายไงง่ายสุดแล้วกูก็ทำไม่ได้ด้วยตอนเนี้ย
อ๋อลิงเดินว่ะการลิงเดินแล้วว่ะ
ลิงต้องออแล้ว
กระโดนกูขยี้สักขนาดนั้นมันจะไม่เดินกูไม่รู้จะพูดยังไงละ แต่ถ้าจะเข้าก็
เฮ้ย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 
มึงก็ได้อีสานแล้วก็เดินออก
รอสักครู่นะ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ซีรีส์ยังไม่มาเลยซีรีส์
ฮะเฮ้ยรอ
มึงก็ได้สัตว์แล้วก็เดินออก
อืม
ไอ้สัตว์ซีรีส์ไอ้กูรู้เก็บไว้ไอ้เหี้ย
งามถูกต้องหมอควรแล้วมังกรก็เกิดพอดี
ได้อยู่
แม่
ไปกันตัน
มันรู้
แม่ ไอ้ซีรีส์หัวควยเห็นบูสำคัญกว่าทีมไฟท์ มันยิงไปจุดสองแล้วมันก็ไปเก็บบู
อืม
อือฮึ
ที่บาสตีบูไม่มาทำไมวะ
อืม กูจะรู้ไหมเนี่ย เฮ้ยคิดว่าเขาแบบว่าชนะไฟท์ก่อนแล้วกลับไปเอาก็ได้ไหม
ตอนแรกมันยืนมุมกระแพงเนี่ยแล้วยิงจุดสองไปปุ๊บก็เลยกลับมาเก็บบูแล้วก็ค่อยเดินกลับมา
ไม่มีสมัยอย่าเคนขอเหอะบัฟแดงอ่ะ
สัญญาก็ดี CVS ก็ดีเฮ้ยเดี๋ยวมาไปไอ้ จีจีเอพีไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ตาย
เฮ้ยมึงอย่าพูดนี้ดิปากหมาวะ
เหี้ยดูท่อเอพีไอ้สัตว์
ก็เห็นไม่ค่อยหลบไม่ค่อยหลบมองนามิอ่ะคุณนามิ
ตรง แอบ
เนี่ยโหเอาอะไรมาตาย
ถอย เอาผิดตัวนะ เวนอยู่ข้างหลัง
พี่นามิในหลุม
กันแล้ว
มันแปดลงหลุมไปอะไรเงี้ย
ดักวิ่งดัก วิ่งวิ่งวิ่ง
ต่อไหมนะ
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 แบบพี่ตูน
วิ่งไปเป็นตูน
โอ้โหแล้วมันเป็นดาร์กแมป
ถ้ามึงโดนสับนี่มันตายไปแล้วนะ
พี่โดดมาวิ่ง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 แบบพี่ตูน
เออมาพอดีเลยมาเล่นข้างเลยเพื่อนกูนี้
เสรีเอาบูเปล่าโอเคเอาไปเลยไอสัตว์แล้วกูไม่ได้ด้วย
โอ้โหยาโอ13ไม่สัตว์
ถอยดีกว่าเต้ยเต้ย
สาวแล้วยาโอ 13
เฮ้ยมันเข้า
เฮ้ย
เย่กลับขึ้นไดมอนด์แล้วคุณต้องเป็นมะเร็งใช่ไหมสองตัวเลยเนี่ยสองมะเร็งเนี่ยเหี้ยทั้งโยนทั้งยาโอ
โอ้ยเมื่อไหร่กูจะได้คลิปทวิตป่าเนี่ย ได้คาซิกอีก
ก็ไอ้เหี้ยอย่างตึง เหี้ยติดโลกกูมาปะเนี่ย
แต่ว่าทวิตเขาหน้ามาจุ่มบ่อยมากอะ
เออนี่ อันนั้นน่าจะอยู่ที่
ไม่ใช่แบบ
ปัญหาผู้เล่นนะ
ไป ได้สัตว์ เป็นไง โอ้แค่วันเดียวผมก็ขึ้นไดมอนด์สองรอบ
เออซีซั่นเดียวเอาคุ้มเลย
มันจะดีใจไหม
เออ
แทนที่มึงจะขึ้นได้สามไอ้สัส
เนี่ยขึ้นไดมอนด์สองรอบ
Not out. If I got a voice, they gon' hear me shout. I can make my own choice, and we've all got a mouth. I'ma make noise, yeah, that I don't doubt. I don't feel failure, not yet. Mistakes they make, yeah, better don't.